โอ้ยควายมันบ่สีแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับพี่น้องผู้ใส่แรงงานบ่ว่าที่อยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงลำลำเลยรวยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงอ้วนบ่ได้กลับอยู่ครับพี่น้องหลังจากเปิดราคางัวราคาควายก็เจ้าพี่ละทั้งมัน ดงสะพัง หมู่หกตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย ผ่านมาพ่อพ่อพี่น้องเพิ่นเลี้ยงควาย นอนไห้นอนหน้า หน้าไห้หน้าหน้าพี่น้องกำลังดำไห้ดำหน้า แบบวิถีชาวบ้าน ผ่านมาเพิ่นนั่นมีควายพอดีลุงอ้วนก็เลยแวะพี่น้องเอ้ยขออนุญาตถ่ายทำ เพิ่น ใส่รถไถนาเดินตามทั้งรถอีสม รถเดินตามก็มีตัวนี้เพิ่นอนุรักษ์ แต่ว่าข่อยมีดิพี่น้องกันซุมื้อแถวบ้านลุงอ้วน <laughs> รถไถนาเดินตาม มีแต่อีสม <laughs> พี่น้องทั้งพี่น้องอยู่บ้านดงตะบังค่ำครับนี่
บ้านตะพังคำ
อ่าอนุญาตถ่ายทำเด้อพี่น้องเอ้ย กล้วยเขาจักตัวครับนี่
ไม่เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวบ่ โอ้เบิ่งควายเพิ่นกันนะพี่น้องที่เพิ่นอยากเปิดราคาขาย ขายบ่ละคือซื้อมาเติมอยู่เลย ปาดตัว บักเขือกไงก็มีตัวนี่
งามไปขาย
บักเขือกไงก็มี โอ้อยู่แบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตชาวบ้านเกษตรกร คนนอนไห้นอนหน้า นอนดำหน้า บ้านแล้ว เพิ่นมีควายเพิ่นเลยเป็นบวกรถเสยเด้ ควายเพิ่นมักนอน เพื่อน พี่น้องทั้งบ้านดงสะพังพี่น้องเอ้ย งัวควายหลายตัวพี่น้องบ้านดงสะพังหมู่หก หน้าหนังพ้นพิสัย ฝนกำลังสิยกตกสิย่อยพี่น้องเอ้ย ตกดีดีฝนตกอันช่วงอันนี้อาทิตย์นี้บ้านลุงอ้วนน่ะ ทั้งพ้นพิสัยทั้งหนองคายนี่ น้ำก็ขึ้นเร็วคือยังนี่ โอ้เพิ่นก็ปล่อยไว้น้ำมูนี่ละติ โอ้มีพอคุ้มฝูงตัวหนึ่งตัวนี้ ควายบ้านบ้าน คนนอนไห้นอนหน้า สมัยสูมือนี่ รถอีแท็กอีแท็ก ไอ้หน้าเดินตามบ่ค่อยมีโอ้ยเถียงหน้าเพิ่นมีสองคันหมดตัวนี้ โอ้สาปล่อยไปยังครับนี่
โอ้ยผมยินตะเพียนย่างครับ
โอ้สุยางไม่แต่อยู่แต่กินเนาะ
ว่าอะไรกิน
โอ้ มีหดอัน คือมีผานรถ อีไถอีสมเฮา
เป็นไทยสม
มีหดอีสมอีแต๊กตัวนี้
ปั้นธงนั่นอยู่ท่านได้เอาลงไม้อยู่
เอ อ
ทำตรงนั้นแล้วมันก็แล้ว
ตะกี้ผมมันผ่านไปผ่านมาคือบ่ค่อยเห็นครับซื้อมาใหม่บ่ค่อย
เอาขึ้นไปควักเครื่องบ้านพุ่นนะครับ
โอ้ขึ้นไปเครื่องบ้าน
มีช่วงควัก เบิดนาเกี่ยวเขาทงนี่แล้วแล้วก็เอาขึ้นไปทงบ้าน
โอ้เพิ่นก็อยู่ง่ายกินง่ายตัวนะปล่อยมัน หานที่ซ้ำนี่เต็นตัดหญ้ากินเอาบ่
ปล่อยสถานที่ครับนี่ครับตัดหญ้า
โอ้ตัดหญ้ากินเอา เรียกว่าอยู่ง่ายกินง่ายตัวเนาะว่าแต่มีน้ำนอนคุ้ยนี่
ตาอยู่ข้างใน
ใกล้แล้วไปละดำหน้า
เดี๋ยวกล้าอยู่สองตาเลยครับ
โอ้ คือขยันคักสิวะ น่าจะไรเลยดำเบิดติ
ทำเบิดเด้ฟังทางป่ามัน
เออเพิ่นเฮ็ดหน้าดำพี่น้อง ผมก็เห็นนี่เด้อแถวอัน ถ้าบัดดงนี่เพิ่นดำหน้าหลายหลายพี่น้องส่วนมากบ่มีหน้าบ้านมีแต่หน้าดำ เพิ่นว่าคันหน้าบ้านมันหญ้าหลายติว่า ฉีดยา บ่ไหว คันดำมือส่งหญ้าบ่หลายตัวเนาะ เสียบลงก็เป็นเขารด
หน้าวานไปฉีดยาอะไรกับบ่มีมันก็ว่าอยู่พวกนั่นไม่กล้วย ยาแน่
<laughs> กูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเตี้ย คันฉีดยาก็ งัวควายเขาก็กินหญ้าคือว่าละ กบเขียดกับ บ่ค่อยอยู่ค่อยแก่น โอ้อันนี้เป็นเห็ดหน้าดำพี่น้องเอ้ย ยังกายอยู่สองตาเพิ่นแล้วว่า กล้วยกับบ่ได้ขายบ่ได้เปิดราคาขายดอก เราเห็นมันถือแล้วเลยซื้อมาไว้มีแต่ซื้อมาตืม
ขึ้นมาเติม
เออมีแต่
ค่า ขึ้นจำบ่บุ
ฮะ
ราคาขึ้นขยับขึ้นบ่พี่จะขยับลงขึ้นไหนบุ
เออ
ราคากล้วยกันเลย
ไว้ ว่าหันไปหนามาหลังดอกราคาพี่น้องเอ้ยมีแต่ลงสู่มือราคา กล้วยก็ได้ผู้มีเงินไปซื้อมาไว้นะ ผู้อยากเลี้ยงควาย บักเถือกไงเขาซื้อมาหลายไปได้ครับนี่
ถึงยัง
พอกุ้มผงนี่
มาจะเป็นกล้วยน้อยอยู่พุ่นครับ
โอ้ควายควาย
ติดแม่มา
ควายคอกควายหลักเขา ติดติดแมนมา
แม่มาทำตัวนี้น้อย
โอ้แสดงว่าเพิ่นเลี้ยงควายหลายปีแล้วตัวนี้ เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับว่าซั่น จนมาเป็นเป็นเบา โอ้ ไฟก็มีน้ำก็มี จอน้ำบาดาลใส่แผงโซลาร์เซลล์ อยู่แบบ ชีวิตท้องไห้ท้องหน้าไอรีตัวนี้ ข้าอยู่เราไถอีแตก ไถหน้าเดินตามบ่ได้เอาควายไถหน้าคือเก่า <laughs> เอาคลิปนี้ก็เป็นการเยี่ยมยามถามข่าวครับพี่น้องเอ้ยมาเสนอภาพบรรยากาศ ที่ทงไห้ทงหน้า พี่น้องผู้เพิ่นดำหน้าดำหน้ากับพันแล้วดอกลุงอ้วนมารบกวนเวลาเพิ่น เพิ่นกำลังเปลี่ยนล้อที่ลงไปไถหน้าอีกพุ่นอ่ะ เพิ่นอีแตกเพิ่น เห็นเพิ่นเลี้ยงควายนอนไห้นอนหน้าเดี๋ยวก็เลยแวะมาเหรียญน้ำ เพิ่นกำลังเปลี่ยนล้อที่ลงไปไถหน้าเพิ่น เอาฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเอ้ย นำเสนอภาพ วิถีชีวิตแบบบ้านๆพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮา เพิ่นดำหน้าพันแล้วลุงอ้วนก็บ่อยากรบกวนเวลาโดนดอกยังสองก้าสองตาเพิ่นว่า เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องคนทำงานใส่แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศครับ อายุดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง หาเงินหมานเงินเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหน้าหมานเขา โชคดีอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ เอาขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเอ้ยที่ให้อนุญาตให้ถ่ายทำ